สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง BMW X1 นะครับ ปี 2018 เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัว M Sport ตัวท็อปนะครับ ข้างนอกเป็นสีขาวก็จะได้เบาะสีนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสีย ข้อเด่นข้อด้อยนะครับ ถ้าจากใช้งานจริงนะครับ ตอนนี้ก็หมด BSI ไปแล้วนะครับคันนี้ นะครับ ตัว X1 ตัวนี้เครื่องดีเซลประหยัดมาก อัตราเร่งดีมากเลยนะครับ ดีมากแล้วก็ประหยัดมาก นะครับ คันนี้ก็เคยลุยน้ำท่วมนะครับ ครึ่งค่อนล้อก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ได้ชำรุดอะไร นะครับ อัตราบริโภค ก็ตั้งแต่ 14 จนถึง 20 กิโลลิตรนะครับ อัตราเร่งดีมาก อัตราเร่งแซงดีมาก นะครับ ข้อเด่น เรื่องเครื่องยนต์แล้ว ก็มีเรื่อง ช่วงล่างเวลาขับความเร็วสูง ค่อนข้างมั่นใจได้นะครับ การเลี้ยวเข้าออกคล่องตัว นะครับ วงเลี้ยวแคบ นะครับ ช่วงล่างเหมาะกับความเร็วสูง ความเร็วต่ำค่อนข้างกระด้างไปนิดนึง เครื่องยนต์ค่อนข้าง perfect นะครับ ลงตัวกับขนาด body พวงมาลัยกระชับ มั่นคง รุ่นนี้ข้อเสีย ก็จะไม่มี cruise control นะครับ แต่คุณสามารถไปติดตั้งเพิ่มนะครับ จากภายนอกได้มีร้านรับทำเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ใช้ได้เหมือนปกติเลยนะครับ ไปลงโปรแกรมของตัว i8 นะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเบาะเลื่อนขึ้นนั่งง่าย มีโหมดการขับขี่เพิ่มขึ้น มี Cruise Control นะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะใช้เงินนิดหน่อย ระบบเบรกนะครับ ดีมาก เบรก ไว้ใจได้ในความเร็วสูงนะครับ ความเร็วสูงสุดคันนี้ที่เคยลองขับเองนะครับ ประมาณ 200 เศษๆนะครับ 204 กิโลเมตร 3 กิโลเมตรนะครับ แอร์ เย็นอยู่นะครับ แต่ถ้ามีการเปิดฝาท้ายเปิดอะไรก็จะเย็นช้านะครับ ไม่ได้เย็นเร็วเหมือนรถญี่ปุ่นพวกโตโยต้าพวกอย่างนั้น กระจก ทัศนวิสัยนะครับ บานหน้ากว้างนะครับ บานหลังแคบนะครับ ตามสไตล์รถ มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้นะครับ ในส่วนของ เครื่องเสียงก็ ตามที่โรงงานให้มานี่ก็ไม่เสียงไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับฟังได้แต่ไม่ใช่ถ้าใครหูทองกว่านี้หรือว่า มีรสนิยมกว่านี้นะครับก็คงต้องไปปรับเปลี่ยนกัน ครับ สามารถใส่ CD ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนซ่อมอะไรนะครับ ก็ค่อนข้าง แข็งแรงทนทานอึดไม่จุกจิกนะครับ ก็เผื่อใครกำลังมองหารุ่นนี้ไว้ ก็เลย มา โพสต์คลิปแนะนำหรือว่าแจ้งไว้นะครับเพราะว่า โดยรวม จุดด้อยก็ ถ้าเห็นชัดๆก็คือความแข็งกระด้างนะครับ ซึ่งความแข็งกระด้างนี้บางคนอาจจะรับได้นะครับเพราะว่า ได้มากับความเร็วสูงก็มั่นคงแข็งแรงดีนะครับ การบริโภคน้ำมันนี้ค่อนข้างประหยัดนะครับ วิ่งไป กรุงเทพหรือสุราษฎร์ด้วยความเร็วสูงนะครับ120จนถึง160-170ก็ถังเดียวก็อยู่นะครับถังหนึ่งนะวันนี้ ที่เดือน กันยายน2566ก็ ประมาณ1,000 กว่าบาทเต็มถังนะครับ 1,200 ก็วิ่งได้จนถึงเชียงใหม่นะครับหรือว่ากรุงเทพเชียงใหม่นะครับหรือกรุงเทพสุราษฎร์เหลือเลยนะครับน้ำมัน ถ้าคุณขับไม่เกิน110ก็น่าจะประหยัดเข้าไปอีกนะครับ มี paddle shift นะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้แต่เป็นแบบแมนนวลนะครับ ไฟมีระบบออโต้นะครับ กระจก ก็ออโต้นะครับ มี central lock ครับ เบาะก็แข็งแข็งนะครับคง มันจะออกอาการแข็งแต่ว่าดูทนทานนะครับเพราะเราใช้มาหลายปีดูนะครับจะไม่มีรอยย่น ครับมีตัวถ้าเกิดคนขายาวสามารถ เมนวลออกมาได้ ครับซึ่งทำให้เราไม่เมื่อยล้า ในช่วง การขับขี่ทางไกลนะครับ คันเกียร์ก็เหมือนทั่วไปนะครับไม่แตกต่างมาก นะครับตัวนี้จะไม่มีออโต้โฮนะครับข้อเสีย auto brake hold ไม่มี ครับแต่จะมีการถลายให้นะครับแต่ไม่ใช่ 4 wheel นะคันนี้เป็นขับหน้า กระจก 2018 นะครับ จะได้ล้อแม็กลายประมาณนี้ขอบ 18 นะครับ ไม่มีเบรกกับออโต้โฮนะครับรุ่นนี้ แต่มีระบบ นะครับ กันถลายอะไรให้เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ มี knob อะไรให้เรียบร้อย มี paddle shift นะครับ มีไฟหน้าแบบออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ มี Heads Up Display ด้วยนะครับ ก็เผื่อใครกำลังมองหารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะครับ